ภารกิจที่กรุงปักกิ่งประธานรัฐสภาได้เดินทางต่อไปยังเมืองเซินหยางซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลเหลียวหนิงตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสาธารณรัฐประชาชนจีนปัจจุบันเป็นเมืองหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดมุ่งเน้นพัฒนาอุตสาหกรรมหลักได้แก่การผลิตอุปกรณ์ติดตั้งชิ้นส่วนรถยนต์อุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและอุตสาหกรรมหนักอื่น ในการนี้ประธานรัฐสภาไทยได้เข้าศึกษาดูงานเยี่ยมชมโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งของจีนที่มีการพัฒนาจนเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วอาทิบริษัทเซิร์นยางแมชจีนทูคอมเพนีลิมิเต็ดซึ่งเป็นโรงงานเหล็กกล้าสำหรับผลิตอุปกรณ์เครื่องยนต์และอุตสาหกรรมหนักเช่นอะไหล่ชิ้นส่วนประกอบรถไฟความเร็วสูงของรัฐบาลจีนโรงงานผลิตกระจก CNYD รวมทั้งโรงงานผลิตรถยนต์ b บลเลียนส์ออโต้กรุ๊ปซึ่งเป็นโรงงานผลิตรถยนต์รายใหญ่ของจีนในเมืองเสนญญางโดยประธานรัฐสภาไทยยังได้ทดสอบสมรรถนะของรถแบรนด์ดังกล่าวอีกด้วยนอกจากนี้ยังได้มีโอกาสเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมผังเมืองเสนหยางซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนที่มีการจัดแสดงผังเมืองอย่างมีระบบบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าของเมืองอุตสาหกรรมของจีน พร้อมกันนี้อย่างเข้าชมพระราชวังต้องห้ามเสนญญางกู้กงณ,ณ,ณ,ณคนครเสนญญางมณฑลเหลียวหนิงโบราณสถานที่ถูกดูแลเป็นอย่างดีสร้างขึ้นในสมัยต้นราชวงศ์ริงซึ่งเป็นที่ประทับของจกักรพรรดิหลายองค์อาทิคังซีเฉียนหลงเจียชิงมีพื้นที่60,000ตารางเมตรมีตำหนักน้อยใหญ่กว่า300ห้องซึ่งการเยือนมณฑลเหลียวหนิงของประธานรัฐสภาในครั้งนี้ ยังได้เข้าเยี่ยมคารวะผู้นำคนสำคัญอาทินายถงจือ้อู่รองประธานสภาประชาชนมณฑลเหลียวหนิงในการนี้ประธานรัฐสภาไทยได้ชูวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจโลกรวมถึงยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจของไทยที่มีความได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่งในภูมิภาคอาเซียนรวมทั้งการพัฒนาความร่วมมือในทุกๆด้าน ระหว่างไทยจีนให้เกิดรูปธปรรมท,ที่สัมผัสได้เพื่อความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศในโอกาสนี้ได้มีพิธีลงนามเอกสารบ้านพี่เมืองน้องระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับนครเสรื่นหยางโดยมีการลงนามระหว่างนายจาวชางอี้ประธานสภานครสรื่นหยางและนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงนายกองค์การส่วนจังหวัดขอนแก่นทั้งนี้ เพื่อร่วมเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจระหว่างไทยจีนนายจาวชางอี้ประธานสภานครเสินหยางให้การเลี้ยงอาหารค่าเพื่อเป็นเกียรติแก่คณะประธานรัฐสภาไทย